อำนวยการตำรวจจราจรให้เหมาะสมเพื่อลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุและปัญหาการชะลอตัว นะครับขอให้ผู้บังคับบัญชาพิจารณาปรับแผนตั้งจุดตรวจและจุดเคลื่อนที่เร็วชุดเคลื่อนที่เร็วคือชุดที่จะสามารถช่วยเหลือและลด ความความสูญเสียนะครับไม่ว่าจะเป็นการจอดรถข้างทางรถเสียอาจจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนได้นะครับ ฝากผู้บังคับบัญชากำกับดูแลครับการออกตรวจการตั้งจุดตรวจนะครับในวัน
ก็สวัสดีลูกเพจอีจันนะฮะ
ในวันที่สิบเอ็ดในวันที่สิบหกหรือสิบเจ็ดก็ตาม
ตอนนี้เราอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองสาหร่ายนะฮะ
ผมเชื่อว่ายังไม่ใช่ วันที่มีปัญหาที่เกิดการสูญเสียจากชีวิต ในวันกลางๆนะครับสิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับจาก ทำการประเมินมาหนึ่งปีสองปีสามปีที่ผ่านมา
ตอนนี้
จะมีการสูญเสียในพื้นที่
ท่านพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงนะฮะผู้ช่วยผบตรได้
นะครับ หมายความว่าในพื้นที่ที่ท่านรับผิดชอบเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นหนองสาหร่ายอำเภอเมือง
ลง ตรวจเยี่ยมนะฮะตรวจดูกำลังพลนะฮะ
นครราชสีมา นะครับสิ่งเหล่านี้
ว่าลงให้ขวัญกำลังใจว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ
ก็เกิดจากการสังสรรค์ การที่ประชาชนกลับมาแล้ว
รวมถึง
ได้ใช้
ให้วางแผนการจัดการใน
ชีวิตเป็นปกติในพื้นที่
วันสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงนี้นะฮะ
นะครับไม่ว่าจะเป็น ถนนทางหลวงชนบท นะครับหรือไม่ทางหลวงทางเทศบาลต่างๆหรือในหมู่บ้านก็ดีเพราะฉะนั้น สิ่งที่ต้องเฝ้าระวังขอฝากไว้นะครับก็คือ บุคคลเฝ้าระวังซึ่งเป็นบุคคลที่อาจจะเคยถูก ดำเนินคดีนะครับเกี่ยวกับเมาแล้วขับอันนี้ต้องฝากกำนันผู้ใหญ่บ้านภาคีเครือข่ายที่มีส่วนในวันนี้ช่วยกันดูแลนะครับยับยั้งไม่ให้เขาออกมานะครับก็ อากาศเขาร้อนผมทราบดีนะฮะ ก็ อีกอย่างครับ การช่วยเหลือประชาชนได้รวดเร็วนะครับเมื่อเกิดอุบัติเหตุผมพูดไปแล้วนะครับจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับจัดเตรียมกำลังให้เพียงพอครับสลับสับเปลี่ยนการพักผ่อนต้องมีความพร้อม นะครับตำรวจทุกคน ไม่ว่ามีหน้าที่ใดในวันนี้นะครับยังต้องทำหน้าที่ปกติและเสริมด้วยหน้าที่พิเศษไม่ว่าจะท่านจะอยู่หน้าที่อำนวยการปราบปรามหรืออาจจะเป็นสืบสวน ท่านยังมีหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งคือการดูแลประชาชนนะครับท้ายนี้ครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละมุ่งมั่นทุ่มเท ทำงานอย่างเต็มที่ เพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยและอำนวยความสะดวกให้กับงานจราจร และความความห่วงใยจากพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านเศรษฐาทวีสินและรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลเอกกิตติทัศน์ ปานเพชร นะครับมาสู่ทุกท่านด้วยความห่วงใย นะครับขอให้ทุกท่าน ตั้งใจทำงาน เพื่อให้เกิดผลเป็นเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาประชาชนว่าตำรวจและภาคีเครือข่ายเป็นที่พึ่งของเขาได้นะครับในเวลาดีปีใหม่ครับผมขออนุญาตที่อำนวยอวยพรคุณศรีรัตน์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว พร้อมด้วยบุคคลเป็นที่รักนะครับประสบแต่ความสุขสุขภาพกายใจแข็งแรงครับขอบคุณทุกท่านจากใจครับขอบคุณครับ
มาพล เอา ต้อง ตรงหน้าวัดพยาน ลงตบเอ็ด มือลง เตรียม พัก
ลำดับต่อไปขอเชิญท่านผู้ช่วยผบตรลงตรวจเยี่ยมทักทายกำลังพล
ทั้งหมดเอา ต้อง
และและมอบสิ่งของบำรุงขวัญแก่กำลังพลที่มาปฏิบัติงาน
ครับก็ท่านกรชัยนะฮะก่อนที่จะไป
ครับ กำลังพลเราประกอบด้วย
ทางขึ้น เอ็ม หก ตรงหนองจอกนี่นะฮะก็ได้แวะองค์การบริหารส่วนตำบลหนองจอกนะฮะเพื่อให้ขวัญกำลังใจ
พนักงานตำรวจที่อยู่ในจุดเส้นทาง ของตำรวจภูธร
คนในองค์กรนะฮะให้ทำงานในช่วงสงกรานต์นี้
จังหวัดนครราชสีมานะครับพร้อมภาคีเครือข่ายอาสาจราจรตำรวจทางหลวง
แล้วก็
ขออนุญาตกำลังพลกำลังพลทั้งหมดพัก
มอบของเป็นขวัญกำลังใจให้
พักกำลังพลพัก
ตำรวจที่คอยดูแลการจราจรในช่วงสงกรานต์นี้ด้วยนะฮะ
ซึ่งมาวันนี้ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบนายนะครับที่มาลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่าน มอบสิ่งของ บำรุงขวัญให้แก่กำลังพลนะครับที่มาปฏิบัติงานในวันนี้นะครับ
ก็ท่านก็ฝากเรื่องการดูแลพี่น้องประชาชนนะฮะในการใช้รถใช้ถนนนะฮะ
ก็ขอเรียนเชิญท่าน พันตำรวจเอกณรงค์เสวก รองผู้บังคับการ
ว่าให้ดูแลพี่น้องประชาชนอย่างดีเลยนะฮะ
ตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาเป็นผู้รับมอบสิ่งของครับผม ขอเชิญท่านผู้กำกับครับท่านผู้กำกับ ที่และท่านภาคีเครือข่ายนะครับขอเชิญด้านหลังเพื่อ
อันนี้อันนี้เป็นอของจากบริษัททองการ์เด้นนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังพลเลิกแถวเข้า
ทองการ์เด้นก็เป็นเป็น
เก้าอี้นะครับ
พอดีเป็นเพื่อนผม
กำลังพลทั้งหมดแถวต้อง ประจำที่เก้าอี้นะครับเลิกแถว
ก็เป็นเป็นเพื่อนผมนะครับแล้วก็เห็นถึงความเหน็ดเหนื่อยนะครับบริษัทเจเล่ ทุกคนมอบให้นะครับกับตำรวจผมไปมอบตำรวจทุกที่นะครับที่ทำงานนะครับให้มาจำนวนมากดังนั้นก็ ขอมอบให้กับ พี่น้อง นะครับภาคีเครือข่ายตำรวจแล้วก็ทุกท่านด้วยนะฮะเอาไว้
สวัสดีลูกเพจทุกคนด้วยครับ
ทานกันนะครับในยามที่อาจจะหิวพักผ่อนนะครับขอบคุณมากนะครับ
ก็ตอนนี้ท่าน พลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงนะฮะผู้ช่วยผบตรนะฮะได้มาแวะตรงองค์การบริหารส่วนตำบล
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านพันตำรวจเอกณรงค์เสวกเป็นผู้รับมอบครับผม
หนองสาหร่ายนะฮะเพื่อให้ขวัญกำลังใจ ผู้ใต้บังคับบัญชานะฮะในช่วงสงกรานต์นะฮะ
สิ่งของนะครับ ขอเชิญ
และยังฝากฝังนะฮะให้ดูแลพี่น้องประชาชนในการใช้รถใช้ถนนช่วงนี้ด้วยนะฮะ
ถ่ายภาพนะครับ มอบมอบกล่องสักกล่องนะครับท่านครับเชิญครับ